Mobi Garden นะครับผมเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสนใจที่จะซื้อเต็นท์นะทุกคนนะแต่จริงๆผมก่อนจะซื้อเต็นท์ผมเลือกนานมากนะครับผมแต่ตอนนี้เราเองเนี่ยเป็นคนที่อยากรู้อยากลองนะครับผมในราคาที่ค่อนข้างที่จะจ่ายได้แล้วก็สบายกระเป๋านะครับผมก็เลยตัดสินใจที่เอา Mobi Garden มานะครับผมราคาถือว่าจับต้องได้แล้วในส่วนของที่เราได้คือเต็นท์ค่อนข้างใหญ่เหมาะกับครอบครัวนะข้างในอย่างกว้างเลยทุกคนนะครับผมเกินคาดแล้วคิดว่าน่าจะเล็กนะจริงๆไม่เล็กนะข้างในสบายมากนอนสบายมากนะครับผมแล้วเราก็เราก็ทำการ ไปนอนที่อุทยานกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมใช้งานได้โอเคเนาะถือว่านะครับผม ราคาเขาเรียกว่าเหมาะกับราคานะครับก็ลองใช้กันยาวๆว่าเป็นยังไงบ้างลองตัดสินใจคลิปนี้อาจจะเป็น guideline สำหรับการเลือกเต็นท์อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ทุกคนก็ลองพิจารณาดูนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องสวีดัสสวัสดีครับอยู่ในช่อง TYTFamily ครับเจอกับพ่อไก่อีกแล้วครับผมวันนี้นะครับผมเป็นวันหยุดของเราอีกแล้วทุกคนชิวๆเลยนะก็คือมันชิลมากทุกคนเราก็เลยนะทุกคนนะครับถือโอกาสวันว่างนะครับหลังจากที่เราไปออกทริปมานะทุกคนก่อนเลยทุกคนผมนะครับผมได้มีโอกาสนะครับผมไปกางเต็นท์นะที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยมาทุกคนเดี๋ยวมันอยู่ในคลิปที่ผมทำไว้แล้วนะครับผมเราติดตามเข้าไปดูกันนะกับการกางเต็นท์ของผมนะครับผมและวันนี้ก็ถือโอกาสนะทุกคนว่าครั้งที่แล้วเนี่ยที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยผมบอกเลยว่าเราขึ้นบ้านใหม่กับเต็นท์หลังใหม่เลยทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวในส่วนของเต็นท์ที่เราสั่งมือซื้อมาก็คือนะครับเต็นท์ Mobi Garden ทุกคนนี่นะครับผมเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเพราะครั้งก่อนผมบอกเลยว่า ขึ้นบ้านใหม่ชัดๆเลยนะครับผมเป็นแบบ พี สี่ นะทุกคนแบบใหญ่มากนะครับซื้อสี่คนนอนเลยนะครับเพราะว่าผมกะว่าผมจะซื้อเนี่ยคือเผื่อเดี๋ยวละที่ไปกับครอบครัวด้วยนะครับผมแล้วเราก็จะเป็นสาย biker ด้วยนะครับผมโดยน้ำหนักของตัว พี สี่ เนี่ยผมบอกตรงว่าหนักแค่สามกิโลเองทุกคนมันเบามากๆเราสามารถแบกขึ้นมอเตอร์ไซค์ได้ด้วยนะครับแล้วก็มันเป็นเต็นท์หลังใหญ่ผมเรียกว่าใหญ่เลยกับกับพ่อแม่และลูกนะเขาสามคนนะเหมาะมากๆนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเรามารีวิวในส่วนของเต็นท์ให้ดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยนะครับตามผมไปเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่ม unbox กันเลยนะทุกคนนะผมจะให้ดูในส่วนของเต็นท์ที่ได้มาก่อนก็มีขนาดอยู่ประมาณนี้ทุกคนผมไม่แน่ใจว่ากี่เซนอะ tag ยังอยู่แล้วทุกคนเห็นไหมนี่ tag ผมยังอยู่เลยทุกคนยังไม่ได้แกะ tag ออกเลยครับก็นะครับเป็นซื้อของ Mobi Garden Official นะครับผมซื้อมาในราคาที่ส่วนลดนะในแอปในแอปออนไลน์สีส้มนะทุกคนนะครับเรามาเปิดกันดูดีกว่าว่ามันในมีอะไรบ้างนะครับผมคือตอนนี้มันได้มีการใช้งานไปแล้วนะครับผมอ่ะอันนี้ผมทำเสิร์ฟมาทุกคนอันไหนที่ไม่ใช่ของของเต็นท์เนี่ยผมก็จะเอาออกก่อนนะ <laughs> นี่ทุกคนอันนี้อันนี้ไม่ใช่ของเต็นท์อันนี้ผมทำเองนะ ดี ไอ วาย เองด้วยนะทุกคนแอบไปก่อนนะครับ เป็นอ่าเขาเรียกไงสมอบกที่ผมทำเองทุกคนนะครับและในส่วนของอันนี้ก็เป็นที่ยังไม่ได้ไม่ไม่ได้แถมมานะครับผมจะเก็บไปก่อนอ่านะครับผมในส่วนที่แถมออกมาของของอ่าในส่วนของ ของเต็นท์ Mobi Garden พี สี่ ตัวนี้นะครับทุกคนอันดับแรกเลยนะมันจะมีในส่วนของนี่ครับผมมันจะเป็นชุดเซตของเขาเรียกอะไรอะเสา เสานะครับเสาเต็นท์ทุกคนนะครับในเสาเต็นท์มีอะไรบ้างทุกคนเดี๋ยวอ่ะแยกไว้ก่อนหนึ่งอันนะครับผมแล้วก็ในส่วนของของผ้าเต็นท์นะครับนี่ ผมอะทำเคยได้ลองเรียบร้อยหมดแล้วนะทุกคนนะนี่ จะเป็นอ่ะเดี๋ยวแกะดูก่อนนะครับผม เดี๋ยวแกะดูก่อนนะอ่านะครับผมในส่วนของเต็นท์จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ อ่าอู้นะครับผม อันนี้คือของส่วนของเต็นท์นะครับมีเสาเต็นท์และมีสมอบกเขาจะแถมสมอบกมาให้นะครับและส่วนของก็กระเป๋าก็อยู่ประมาณนี้ นี่ กระเป๋าของเขาก็จะมีประมาณนี้มีแท็กมีวิธีการให้ด้วยทุกคนเห็นไหมนี่นี่เห็นไหมครับ ก็อะไรยังไงบ้างมีอะไรยังไงบ้างเขาจะลงไว้ให้หมดแล้วนะครับอ่ะโอเคเรามาดูกันทีละอาทีละอย่างกันเลยนะครับในส่วนของผ้าเต็นท์เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับผมในส่วนที่แถมมาในส่วนของเสาท้าเสาเสาเต็นท์นะครับผมเนี่ยอ่ะ เดี๋ยวเราให้ดู ชึบ ในส่วนของเสาเต็นท์นะครับเขาเรียกสมอบกอ่ะผมเรียกสมอบกแล้วกันนะครับ สมอบกที่ให้มาเป็น จะเป็นอลูมิเนียมนะทุกคนนะนี่นี่นี่ทุกคนจะเป็นอลูมิเนียมค่อนข้างจะแข็งนะครับ ผมลองแล้วนะผมลองใช้งานแล้วมันแข็งจริงนะทุกคนเขาให้มาทั้งหมดนะทุกคนดูนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองและสิบสามทั้งหมดมันอยู่ในเสาของราคาเต็นท์อันนี้ทุกคนทั้งหมดนะสมอบกสิบสามตัวนะครับผมเป็นอลูมิเนียมนะทุกคนเบาผมลองแล้วผมว่ามันแข็งดีนะครับผมโอเคในส่วนของสมอบกสิบสามอันนะครับเขามีมาให้นะ แล้วก็ อ่ะแยกไว้ก่อน นะครับผม อันนี้อันนี้เป็นส่วนของเสา ผมเรียกว่าเสาเต็นท์ดีกว่านะครับ ผมลองมาหมดแล้วผมลองแกะหมดแล้วทุกคนผมก็เลยมาลงไงผมบอกว่ายังไงก็ต้องรีวิวแหละนะครับผมว่ามันดีนะความรู้สึกผมนะไม่ใช่ว่าเราซื้อมาแล้วต้องบอกว่าดีไม่ใช่มันดีจริงๆทุกคนผมว่าราคามันไม่แพงด้วยแล้วเราได้ส่วนลดด้วยถือว่าถูกมากๆเสาเต็นท์นะครับมันมีมาให้ทุกคนนี่เป็นอลูมิเนียมค่อนข้างแข็งเลยทุกคนดูสินะครับผมผมว่างานมันดีแล้วมันเบามากๆนะครับผมเนี่ย เดี๋ยวทุกคนเนี่ยมาทั้งหมดสองชุดนะ ให้ดูนะมันเป็นสองชุดทุกคนนี่ นี่ทุกคนเห็นไหมในส่วนอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะผมไม่รู้จริงๆนะมันคืออะไรก็ใครรู้ก็บอกหน่อยแล้วกันโอเคนะครับผมก็ได้มามาประมาณนี้นะทุกคนนะนี่คือเสาเต็นท์นะครับผมโอเคน้ำหนักเบาเบาผมว่ามันแข็งด้วยแหละนะทุกคนอ่ะ แล้วอันนี้ก็คือนะครับผมแล้วก็ในส่วนนี้นะครับมันจะมีทั้งหมด พื้นเต็นท์กับ tarp นะครับผมแยกกันมาทุกคนเห็นไหมสีน้ำตาลเนี่ยสีเขียวเนี้ยมันคือผมเรียกว่า tarp คลุมนะครับผมอันนี้ก็คือตัวตัวเต็นท์เองนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นทำการกางให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะฮะโอเคนะสำหรับการรีวิวนะราคามันบอกตรงว่ามันถูกมากที่ผมซื้อมานะครับผมไปเดี๋ยวเราไปลองกางกันดีดีกว่าทุกคน ว่ามันจะกางยากหรือจะกางง่ายขนาดไหนครับนะครับ ก็ทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกางกันนะฮะโอเคครับเดี๋ยวเราจะเริ่มกางพื้นก่อนวันนี้ผมไม่มีผ้าผ้าใบปูนะครับเพราะว่าเราเรามาแค่รีวิวเราแค่มารีวิวให้ดูนะครับผมปกติแล้วถ้าสมมติว่าเราจะไปกางจริงๆเราต้องมีผ้าผ้ารองด้วยนะเพื่อป้องกันเต็นท์เรานะอายุการใช้งานนานขึ้นเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกางก่อนเดี๋ยวผมจะเอาพื้นมาก่อนเลยทุกคนนะครับเนี่ยทุกคนเดี๋ยวเราจะเริ่มพื้นกางก่อนเลยนะผมจะทำการกางพื้นก่อนนะทุกคนนะต้องขอขอบคุณนะครับสถานที่ก็คือตลาดศาลเจ้าคลองสามนะข้างโรงเรียนโชคชัยรังสิตนะทุกคนนะครับผมว่าบรรยากาศดีมากเป็นสวนของอาโกนะครับเข้ามาได้บรรยากาศดีมาพักผ่อนกันได้โอเคเราจะเริ่มกางพื้นก่อนทุกคนเดี๋ยวมาดูในส่วนของพื้นของ Mobi Garden ก่อนดีกว่าอันนี้ พี สี่ ผมบอกว่าเหมาะมากนะครับผม ขนาดนะผมก็คือ สองเมตรสี่สิบคูณเมตรสามสิบ แล้วมันเป็นสี่คนนะทุกคนนะครับคุณแม่เขาบอกว่าให้ซื้อนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมจะปูตรงนี้ก่อน ปูง่ายทุกคนตัวแรกผมลองแล้วนะผมว่ามันง่าย <laughs> มันง่ายเกินง่ายกว่ายุคยุคสมัยก่อนนะสมัยก่อนนี่เต็นท์กางยากยากนะทีนี้ครูดิ้งในนี้อย่างเรียกว่าโคตรง่ายทุกคนนะครับ อ่ะ กางกันนะครับไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะดึงมาก่อนให้มันไกลๆหน่อยนะ ได้ยินเสียงกันอยู่นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวทุกคนกลางแล้วจะประมาณนี้นะคือพื้นเต็นท์นะมันจะมีในส่วนของประตูที่เป็นโค้งทุกคนเห็นไหมประตูโค้งนะแต่ด้านนี้ก็จะเป็นประตูนะครับผม เป็นประตูแบบอีกแบบหนึ่งทุกคนเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้ มันออกเป็นแบบ เปิดข้างเดียวทุกคนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยประมาณนี้เห็นไหมมันจะเปิดข้างเดียวนะทุกคนเราจะเลือกว่านะว่าเอา เราก็เลือกเองเราจะเอาซ้ายเอาไว้ทางไหนนะผมส่วนใหญ่ผมจะเอาไว้ทางนี้เอาตรงนี้ไว้ข้างหน้านะครับผมถ้าเราต้องการหันไปด้านนี้ใช่ไหมเราจะหมุนต้องหมุนเดี๋ยวผมจะหมุนให้นะทุกคนแล้วก็ตอกสมอบกนะโอเคมาครับ นี่คือลักษณะพื้นนะเป็นอย่างประมาณนี้นะทุกคนนะเป็นผ้า เนี่ยมีคอน มันค่อนข้างละเอียดนะทุกคนนะไม่ไม่ไม่บางนะ ไม่บางนะพื้นเต็นท์ก็ถือว่า ไม่บางนะครับเห็นไหมนะครับโอเค ก็เวลาตอกตอกสมอบกนะทุกคนนี่ประมาณนี้นะครับผมตึงเมื่อไหร่พอขึงตึงใช่ไหมพอขึงตึงปั๊บนะครับผมแล้วก็ ตอกตรงนี้ทุกคนเนี่ยนะไม่รู้ผมตอกผิดตอกถูกนะในข้อมือมันว่างั้นนะเราตอกตรงนี้ก่อนนะครับทุกคนมาค่อนข้างแข็งนะครับ พื้นที่เรามีอยู่มันจะแข็งมันเป็นหินทุกคนนะครับอาจจะตอกไม่สุดนะ เพราะว่าตอกลงยากจริงๆนะครับ เราก็จะได้ตอกประมาณสี่มุมทุกคนบ้างนะครับผมสอง สามสี่แล้วประมาณนี้ผมคงตอกให้ไม่สุดนะทุกคนเพราะว่านะมันแข็งมากเราอาจจะคร่าวๆให้เห็นก่อนนะครับผม ก็หลังจากที่ตอกสมอบกเรียบร้อยใช่ไหมครับทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการขึ้นเสาแล้วนะครับเอาเสาลุมเนี่ยมาต่อให้นะครับแล้วมาดูว่านะครับผมมันง่ายจริงๆนะครับแล้วก็เบาด้วยนะครับว่าเราคง ในส่วนของโครงพื้นเต็นท์แล้วก็มุ้งมันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันครับตอนนี้เราใส่สมอบกไปสี่อันแล้วนะครับผมแล้วก็ก็เอาเสาเต็นท์ขึ้นนะแล้วก็นี่ประมาณนี้ทุกคนก็ไปเป็นเสาเต็นท์นะ สองเสาผมว่ามันแข็งนะแข็งใช้ได้เลยนะทุกคนนี่นะครับเสาเต็นท์นะสองเสานะ อ่ะ นี่ทุกคนสองเสานะครับผมมาเดี๋ยวผมจะ วางไว้ก่อนวิธีการต่อนะทุกคนนี่อย่างนี้มันง่ายจริงๆเดี๋ยวผมมาดูใกล้ๆกล้องก่อน นะครับผม เสามันประมาณนี้ทุกคนดูนะนี่ ต่ออย่างนี้ง่ายๆมากเลยมันมีให้นั่งอยู่ตรงกลางทุกคนดูนะนี่นี่นี่ เห็นไหมเห็นป่ะเนี่ยมันยังงออย่างนี้ใช่ไหมก็เสียบไปฟุ๊บนี่แค่นี้เอง นะครับฟุ๊บ ก็เดี๋ยวเราก็จะเอานะครับผมเนี่ยทุกคนเห็นหัวเสาไหมเราจะทิ่มไปที่รูนี้รูแรกทุกคนอันนี้รูแรกนะครับผมสองสองทั้งสี่ฝั่งเลยนะครับผมแต่เราจะค่อยๆดันขึ้นนะมันจะค่อยๆโค้งขึ้นนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาขึ้นให้ดูนะครับผมว่าว่าโครงมันเป็นยังไงแล้วก็ เนี่ยจะมีตัวเกาะยังไงเดี๋ยวเราดูกันเดี๋ยวเราดูกันนะครับผมก็ทุกคนมันจะขึ้นโครงประมาณนี้นะก็คือเนี่ยมันมีเชือกอยู่เส้นหนึ่งก็คือมันติดกับเต็นท์มาผมจะเอาไปผูกไว้ก่อนส่วนใหญ่ผมจะเอาไปผูกไว้ก่อนเพราะว่าเพื่อให้มันคือเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันจะโครงประมาณนี้ทุกคนเห็นปะเนี่ยเห็นไหมขึ้นโครงประมาณนี้ผมจะทำการผูกมันไว้ก่อนนะครับก็มันมีโครงมันมีเชือกที่ผูกเต็นท์อยู่ผมก็จะใช้ผมจะใช้ผูกอย่างนี้ก่อนทุกคนเนี่ยนะครับผมเพื่อให้เต็นท์มันคือมันจะง่ายสำหรับการกางกางคงเดียวอ่ะผมก็จะผูกไว้ก่อนนะ นะครับผมนี่ครับผูกไว้ธรรมดาเนี่ยเราก็ง่ายๆแล้วมันจะมีเดี๋ยวจะมีในส่วนของให้ผูกอีกนะครับผมสำหรับโครงเต็นท์นะเนี่ยประมาณนี้แล้วนะทีนี้ทุกคนก็จะมาดูตรงนี้เนี่ยดูตรงนี้ มันจะมีตรงนี้ทุกคนเห็นไหมเนี่ยผมจะให้มันจะให้เกาะตรงนี้นะเราก็เกาะธรรมดากดธรรมดาทุกคนเนี่ย แล้วก็เกาะธรรมดานะผมจะค่อยๆไล่ไปทีละ ช่วงนะครับผมมันเต็นท์จะได้ตึงนะทุกคนนะ เนี่ยโอเค นี่ครับผม นี่อ่ะนะครับผม มันเกาะง่ายมากมันกางง่ายจริงๆนะครับผมไม่ได้กางยากเลย อ่ะ มันก็สามารถเลื่อนได้ด้วยรุ่นใหม่ๆมันจะเป็นอย่างเงี้ยทุกคนมันจะมันจะง่ายมากถ้าเป็นรุ่นเก่าๆที่ผมเคยใช้นะโอ้โหต้องคล้องต้องสอดแบบ ลำบากอะนะครับมาดูด้านนี้อีกทีหนึ่ง นี่ครับนี่ครับเดี๋ยวมาล็อกนี้ป๊อกป๊อกอย่างนี้เห็นไหมเห็นไหม ง่ายมากๆ อ่ะหาไม่ครบสี่ด้านเลยนะแล้วมันก็จะเป็นโครงเต็นท์ขึ้นมา โครงมันก็จะตึงพอดีทุกคนเห็นไหมนี่ครับแล้วมันจะมีตรงส่วนของตรงกลางเนี่ยเอาไว้ให้ผูกตรงนี้นะครับผมเอาไว้ผูกกันเต็นท์ตรงนี้เห็นไหมอ่ะเดี๋ยวเราจะผูกมัน คือตอนนี้มันเริ่มมันเริ่มไกลกันแล้วทุกคน ผูกไว้ผมก็จะผูกไว้อย่างเงี้ยนะครับให้เต็นท์มันตึงหน่อยนะครับผมทีนี้แหละโอ้โหทน เราไปลองมาแล้วนะทุกคนเพราะว่าทนแรงทนแรงลมได้พอสมควรอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าโดยส่วนหมอบอกเนี่ยประมาณนี้ทุกคนอย่างเงี้ยประมาณนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดู ด้านในว่ามันยังไงบ้างมาครับประตูมันจะมีสองด้านเดี๋ยวตามผมมาประตูผมจะมีสองด้านคือผมว่าผมเรียกว่าทรงโค้งเงี้ย นะครับผมแล้วก็เปิดข้างเดียวอันนี้คือเปิดอย่างเงี้ยทุกคนดูนี่ทุกคนดูงานดูการเย็บเขามุ้งเขาถือว่าไม่ไม่บางนะเห็นไหมทุกคนเห็นไหม รูดประมาณนี้เนี่ยมันจะรูดอย่างนี้เห็นไหมทุกคนเห็นไหมซิปมีด้านนอกและด้านในนะครับผมรูดประมาณนี้ปึ๊ด เปิดได้เต็มที่อย่างนี้เลยนะครับ คือเปิดได้กว้างอ่ะเปิดได้ทั้งสองด้านเลย ไปแต่เราไปฝั่งนู้นต่อทุกคนไป ในส่วนของฝั่งนี้มันจะเปิดเหมือนประมาณว่าเปิดข้างอย่างเงี้ยทุกคนเห็นปะนี่ซิปมันอยู่ประมาณนี้อ่ะนี่ ปึ๊บนี่เห็นไหมครับ เต็นท์ค่อนข้างกว้างมากๆเดี๋ยวเราเข้าไปนั่งดูข้างในว่ามันเป็นยังไงบ้าง ตัวผมเองสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะทุกคนนะนี่ ฮะ กว้างมากทุกคนเห็นไหมฮะ โคตรกว้างเลยนะครับผม ในส่วนของด้านในนี่ทุกคนเนี่ยมันจะมีอย่างนี้เนี่ยให้ดูให้ด้วยด้วย มีช่องให้ใส่ของนะครับผม แล้วก็มีในส่วนของตะขอเอาไว้ให้คล้อง เอาไว้ให้คล้องไฟเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมก็นะครับผมสองฝั่งนะครับ ประตูสามารถปิดด้านในได้มีทั้งหมดสามจุดนะ สามารถประตูเนี่ยผมรูดได้ไหมนี่ นี่นะครับ รีบซิปรูดง่ายนะงานไม่ขี้เหร่นะผมว่างานไม่ค่อยไม่ไม่ไม่ขี้เหร่เลย เห็นไหมใช้ได้เลยทุกคน อุ้ย ผู้ช่วยครับผู้ช่วยผู้ช่วยคนนี้เขานอนแล้วแต่ว่าผมมันยังยังยังไม่เคยนอนในนี้นะ โอเคทุกคนไปเดี๋ยวเรามา ทำอีกส่วนหนึ่งกันดีกว่าทุกคน ก็นะครับผมในส่วนของ flysheet นะครับผมอันนี้คือ flysheet นะเดี๋ยวจะให้ดู flysheet มันมีสองฝั่งเราก็เลือกเอานะครับผมแต่ส่วนใหญ่แล้วผมจะให้ด้านข้างเนี่ยมันจะมีเขาเรียกอะไรนะ มันจะมีกันสาดด้วยทุกคนนะครับเดี๋ยวเราจะเอา flysheet ขึ้นเลยนะครับทุกคนดูนะ ก็นะ ถือว่าผ้าค่อนข้างหนานะครับหนาทุกคนดูดีเนี่ย ดูหนาดูผ้าเนี่ยผมว่าผ้าหนานะ เขาบอกว่าเขากันน้ำได้ระดับหนึ่งนะครับผมเนี่ยทุกคนเห็นไหมผ้าค่อนข้างหนาแล้วก็เบาด้วยนะครับมันจะมีอยู่สองฝั่งทุกคนเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะให้ดูเดี๋ยวผมขึ้นก่อนแล้วทุกคนจะได้เห็นชัดๆเลย นะครับ ขออนุญาตนิดนึงนะครับขึ้นแล้วฟุ๊บมานะครับกางไม่ยากครับผมทุกวันนี้เต็นท์กางง่ายมากเลย สำหรับใครที่กำลังเลือกซื้อผมว่าก็เป็นอะไรที่ตัดสินใจได้ง่ายมากๆครับในตอนนี้นะ มันมีให้เลือกเยอะนะครับผม สมัยก่อนเราจะรู้จักแต่แบรนด์หลักๆนะครับแต่วันนี้ไม่ใช่เลยทุกคนคุณภาพของมาจากจีนหรือ ยี่ห้ออื่นน่ะมันค่อนข้างจะใกล้เคียงกันแล้วนะครับเทคโนโลยีการผลิตมันมันเหมือนกันแล้วผมว่านะ นี่นี่นี่คือความคิดส่วนตัวนะ โอเคมาครับทุกคนก็เนี่ยเห็นไหมทุกคนเนี่ยมันจะมีมันจะมีด้านหน้ากับด้านหลังเดี๋ยวผมจะให้ดูผมกางเสร็จแล้วผมจะให้ดูนะครับโอเคมาทีนี้เราจะทำการ ใส่ในส่วนของ flysheet นะครับ เรียกหลังคาดีกว่าผมเรียกหลังคาดีกว่าจริงๆมันต้องคล้องตรงนี้นะทุกคนเนี่ยมันต้องคล้องตรงนี้นะแต่ว่าผมทำผิดเนี่ยผมจะคล้องที่นี้กันจริงๆมันต้องคล้องตรงนี้ทุกคน <laughs> นะผ่านพี่พลาดนิดหน่อยไม่เป็นไรเนาะโอเค นี่จริงๆมันต้องคล้องตรงนี้อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวไปทั้งหมดสี่มุมเลยนะครับเดี๋ยวเราจะทำการทำทั้งหมดสี่มุมเลยทุกคนสมอโบกผมไม่ได้ตอกสุดนะเพราะว่าที่ดินที่นี่ค่อนข้างแข็งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว เราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนเรื่องของสมอโบกที่มันแข็งแรงกว่านี้หน่อย ไม่งั้นแล้วเนี่ยอันนี้เราผมว่าไปแน่ของของเราไปแน่ เขาเรียกงอทุกคนงอ อ่ะทุกคนประมาณนี้นะ แล้วทีเนี้ย มันมีสมอบกเหลือเดี๋ยวเราจะต้องตอกสมอบกตรงไหนบ้างมาสมอบกมันจะตอกอย่างนี้ไงทุกคนนี่ ตอนนี้มันเหลืออยู่ประมาณสัก สอง สี่ หก แปด เก้าชิ้นนะครับ อ่ะมาไล่กันก่อนด้านข้างก่อนมาดูด้านข้างก่อนด้านหน้าเดี๋ยวเขาว่ากัน มันจะมีด้านข้างนี้ทุกคนเห็นไหมนี่นี่ทุกคนเห็นไหมนี่เราตอกสมอบกไปหนึ่งชิ้น เพื่อขึงให้เต็นท์มัน แล้วเราจะไปเข้าไปดูข้างในกันตอนที่เราตอกแล้วผมอาจจะตอกไม่สุดนะทุกคนนะเอาแค่คร่าวๆก่อนนะ พอดินแข็งมากมันมีหินเยอะด้านนี้จะเป็นประตูอีกหนึ่งด้านทุกคนเห็นไหม นี่ทุกคนเห็นไหมนี่อ่ะ มันสามารถที่จะเปิดได้อย่างนี้ เนี่ยรูดอย่างนี้ได้เห็นไหมเห็นไหมนี่อ่านะครับผมเราจะปิดไว้ นะครับผมก็อยู่ประมาณนี้นี่นี่นี่ นี่นะครับ ขึงให้ตึง ต่อแค่นี้พอนะเอาคร่าวๆนะเอาไม่ต้องเละไม่ต้องเยอะมากนะเดี๋ยวงัดไม่ไหว แล้วตอนนี้อีกสองอันทุกคนนะครับนี่อ่ะ นี่ทุกคนนี่มันจะเป็นทรงนี้เลยนะนี่ของ Mobi Garden นะครับ ตอนนี้จะเป็นในส่วนของอ่าเขาเรียก ขึงเหมือนขึงไฟขึงขึงไฟชิดให้ตรงนะทุกคนนะครับให้ตึงนะเดี๋ยวเราจะเป็นทั้งหมดเหลือสี่อันพอดีนะครับผมตอกไปก่อน ดูตรงนี้ก็คือมันจะมีอันนี้มาให้ทุกคนเห็นไหมนี่นะครับเราก็จะถึงตรงนี้ให้ตรึงนะครับตรึงเลยนะครับ มันจะทำให้เต็นท์เราสวยขึ้นนะครับทุกคนแล้วก็ทนแรงลมได้ค่อนข้างดีเลยนะ โอเค นะครับนี่ แต่ว่านะครับข้อเสียคือระวังนะเพราะว่ามีเดินสะดุดแล้วผมยังเดินสะดุดเลยทุกคนนี่อ่ะถึงตึงนะนี่นี่ตึงเลยนะก็ทุกคนก็ประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับทุกคนเนี่ยดู นี่ครับผมก็นี่ประมาณนี้แต่ว่าข้อที่ผม นั่นมานะทุกคนก็คือเรื่องของสมอบกเนี่ยคือเราเราเดินเองเนี่ยเราต้องระมัดระวังให้มากนะครับเพราะว่าผมเองก็โดนมาแล้วนะทุกคนนะเตะ <laughs> ก็เรากางเสร็จก็จะประมาณนี้นะทุกคนมีประตูสองด้านนะอันนี้แบบนึงนะครับผมแล้วก็อันนี้นะครับผมเปิดได้อีกแบบนึงและในส่วนของช่องระบายอากาศในตรงนี้ทุกคนดูตรงนี้นี่นี่นะครับผมเขาจะมี ให้เนี่ยเนี่ยให้แล้วก็ตั้งตั้งขึ้นมาได้นะครับ เนี่ยทุกคนดูนะอ่ะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยให้มีการระบายอากาศได้ดีมากๆนะครับนี่มีอยู่สองฝั่งนะครับดูครับ มันมีอยู่สองฝั่งทุกคนเนี่ยนะครับ อ่านี่นี่ฝั่งหนึ่งนะครับนี่ อ่ะนี่ครับ สองฝั่งนะครับ โอเคนะครับผมช่องระบายอากาศประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูประตูด้านนี้ก่อนจริงๆนะครับก็คือในส่วนของตัวนี้นะครับมันจะเปิดได้ทุกคนมันจะเป็นแป๊กเห็นไหมทุกคนเห็นไหมนิดนึงเห็นไหม แล้วก็รูดขึ้นไปที่สุดนะครับผม เป็นเหมือนกันศาสตร์อะทุกคน นะครับ นี่นี่ นี่นะครับผมมันจะเป็นมันจะเป็น flysheet เพิ่มขึ้นมาแต่บอกว่า เขาไม่ได้ แถมมาให้นะเราต้องซื้อเองทุกคนประมาณนี้เห็นไหมอ่าเรายังไม่ได้ซื้อมาเราขออนุญาตม้วนเก็บก่อน นะครับม้วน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 นะครับ เนี่ยอ่ะทุกคนนี่ประมาณนี้นะครับ ขออนุญาตม้วนเก็บก่อนนะครับเราก็จะมีที่เก็บตรงนี้นะทุกคนนี่ตรงนี้จะมีที่เก็บเห็นไหมนี่นี่ เราสามารถขึ้นมาเก็บตรงนี้ได้นี่ทุกคนเห็นนี่แล้วก็คล้องตรงนี้นะครับ มัดแล้วเขาไว้นะครับผมแน่จริงๆถ้ามีเสา flysheet จะดีมากเลยแต่เขาว่าเขาบอกว่าเขาขายตั้งหากทุกคนเขาไม่ได้มีแถมมาให้นะแต่ไม่เป็นไรแค่นี้ก็โอเคแล้วเพราะว่าเราไปไปแคมปิ้งเนี่ยเราต้องมี flysheet ใหญ่อยู่แล้วนะครับเพราะตอนผมมี ตอนผมไปกางเต็นท์ผมก็มี flysheet ใหญ่นะครับอ่าทุกคนอย่างนี้ประมาณนี้นะครับนี่ อ๋อแล้วก็ flysheet ด้านล่างมีให้ผูกนี้ด้วยทุกคนดูตรงนี้เห็นไหมครับนี่ผูกตรงนี้ทุกคนเห็นไหม flysheet ด้านล่างเห็นไหมต้องผูกตรงนี้ครับทุกคนเห็นไหมนี่อ่ะ อ่ะนี่ครับ นี่นะครับผูกไว้นะแต่ผมคงไม่ได้ผูกให้ให้นะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดูว่าเป็นยังไงบ้างครับผมไปครับ ก็ในส่วนของด้านนี้นะทุกคนเราก็เปิดตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเปิดสองด้านเลยแล้วก็รีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับ เปิดสองด้านเลยมันคือมันกว้างจริงอ่ะ คือซื้อมาคุ้มเลยทุกคนนะครับนี่นะครับผมประมาณนี้เดี๋ยวเราเปิดให้ดูเลย นะครับผมแล้วก็เก็บ มีที่การเก็บตัวนี้นะครับประมาณนี้เลยนะครับนี่ กลางประมาณนี้ ชี้รูดเข้าไปทุกคนอ่านะครับเข้าไปเลยครับมาตามผมมา ในส่วนของเต็นท์ด้านหน้าก็จะเหลือพื้นที่ตรงนี้ไว้นะครับผมก็มาพูดถึงมันดีไหมผมว่ามันดีว่ะเพราะว่าเราสามารถที่จะเก็บของรองเท้ากระเป๋าว่าอย่างน้อยก็กันฝนได้นิดนึงนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันดีกว่าครับ ก็ เนี่ยทุกคนนะครับผมก็ เต็นท์กว้างประมาณสองเมตรคูณหนึ่งเมตรสามสิบนะคือตัวผมเองเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดดูแล้วตอนตอนผมนอนเนี่ยทุกคนเห็นปะมันสบายคือแบบ มันพอดีเราจะนอนด้านนี้สี่คนก็ได้หรือเราจะนอนด้านนี้ก็ได้ทุกคนเนี่ย เนี่ยว่ามันพอดีเลยนะ เนี่ยทุกคนเนี่ยอ่ะ นี่เห็นไหมครับ อ่าใช่ไหมนะครับผมแล้วก็ เวลาเราเราแคมปิ้งเราก็เอาไฟมาคล้องตรงนี้นะครับเห็นไหมครับนี่เป็นไง นะครับมา ก็ทุกคนเดี๋ยวดูรอบด้านนะมันจะโล่งๆประมาณนี้นะครับผมระบายอากาศค่อนข้างดีเลยล่ะนะครับผมนี่ทุกคนเห็นนะด้านนี้เห็นไหมครับ แล้วก็อันนี้เอาไว้ใส่ของนะครับนี่นี่เป็นไง เป็นไงไหมครับกับเต็นท์ Mobi Garden ครับ พี สี่ นะทุกคนนะก็รีวิวคร่าวๆให้ดูนะครับสำหรับใครที่เคยใช้งานก็ คอมเมนต์กันมาบ้างนะครับเป็นยังไงบ้างดีไม่ดียังไงนะจริงๆแล้วก็ไม่อยากไปยึดติดในส่วนของแบรนด์นะผมมานั่งเลือกตั้งนานนะกับแบรนด์ดังแบรนด์หนึ่งนะ แต่ผมว่า Mobi Garden เนี่ย มีรีวิวค่อนข้างดีนะครับผมสำหรับผมนะ แล้วก็ถามว่าแบรนด์แบรนด์นึงแบรนด์นั้นมีชื่อเสียงมากนะครับทุกคนแต่ว่าด้วยความที่ว่าเขาราคา พี สาม เนี่ยเขาเขาแพงกว่า พี สี่ ตัวนี้ด้วยผมเลยตัดสินใจที่จะซื้อ พี สี่ ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ตอบโจทย์ของเราได้โอเคตอนนี้เป็นเรื่องของการใช้ระยะยาวแล้วล่ะนะครับผมจะดีไม่ดียังไงก็ต้องลองใช้กันนะครับผมโอเคนะครับผมก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับผม ก็ไปดูได้ในคลิปของกางเต็นท์อุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับผมเอาไปใช้งานเรียบร้อยแล้วทุกคนแล้วก็กางคนเดียวด้วยเหนื่อยมากๆเลยนะครับโอเคครับทุกคน ก็เป็นไงบ้างครับกับเต็นท์ Mobi Garden นะครับผมเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของคนที่จะใช้อ่าเขาเรียกว่าสนใจที่จะซื้อเต็นท์นะทุกคนนะผมเองนะไปซื้อในช็อปออนไลน์นะครับผมตัวหนึ่งก็ได้ลดราคามานะครับผม ราคาตัว พี สี่ เนี่ยอยู่ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับผมผมเองก็แต่จริงๆผมก่อนจะซื้อเต็นท์ผมเลือกนานมากนะครับผมก็มีแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่อ่าเป็นแบรนด์ที่แบบทุกคนรู้จักนะครับผมก็รู้สึกว่าราคามันค่อนข้างสูงมานิดนึงแต่ตอนนี้เราเองเนี่ยเป็นคนที่อยากรู้อยากลองนะครับผมในราคาที่ค่อนข้างที่จะจ่ายได้แล้วก็สบายกระเป๋านะครับผมก็เลยตัดสินใจที่เอา Mobi Garden มานะครับผมผมก็เลยมาทำการรีวิวให้ดูราคาผมถือว่าไม่ไม่แพงเลยนะครับราคาถือว่าจับต้องได้แล้วในส่วนของที่เราได้คือเต็นท์ค่อนข้างใหญ่เหมาะกับครอบครัวนะครับผมผมเองพ่อแม่ลูกครูนัทพ่อไก่และน้องกีนนะครับไปกันสามคนแต่ว่าข้างในอย่างกว้างเลยทุกคนนะครับผมเกินคาดแล้วคิดว่าน่าจะเล็กนะจริงๆไม่เล็กนะข้างในสบายมากนอนสบายมากนะครับผมแล้วเราก็เราก็ทำการ ไปนอนที่อุทยานกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมใช้งานได้โอเคนะถือว่านะครับผม ราคาเขาเรียกว่าเหมาะกับราคานะครับก็ลองใช้กันยาวๆว่าเป็นยังไงบ้างลองตัดสินใจอาจจะเป็นคลิปนี้อาจจะเป็น guideline สำหรับการเลือกเต็นท์อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ทุกคนก็ลองพิจารณาดูนะครับ โอเคเข้าหาข้อมูลได้ใน Mobi Garden Thailand นะครับหรือ Mobi Garden Official นะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการเข้ามาชมตรงนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดถูกใจนะครับเป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปต่อไปเดี๋ยวพ่อไก่จะมีรีวิวอะไรเดี๋ยวลองมาดูอีกทีแล้วเราจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับผมแต่ตอนนี้บอกตรงว่านะครับผมพ่อไก่เองนะครับมีช่อง TYT หนีเที่ยวแล้วนะทุกคนนะเป็นการแบบแนว biker เลยทุกคนเดี๋ยวเราตามไปดูกับพ่อไก่นะครับผมว่าจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราจะเอาเต็นท์นี้ไปลุยกับเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับบ๊ายบายครับขอบคุณมากเลยนะครับเดี๋ยวหนีแอบไปนอนดีกว่าทุกคน บ๊ายบาย
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับ take your time family บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งง่ายและค่ะที่ใจให้เราลงคลิปใหม่